วันนี้เราจะมารีวิวใบปัดน้ำฝน SAITAMA ปัดง่าย เรียบ ลื่น ไม่มีเสียงและทนทานสูงถึงห้าเท่า เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันนะคะ โอ้มีถุงพลาสติกป้องกันอีกหนึ่งชั้น แล้วก็ยังมี พลาสติกปิดยางด้วยนะคะ พรีเมียมสุดๆ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะคะ แค่แกะฝาครอบออกมาก่อน สองด้านเลย เสร็จแล้วเราก็เอา ฝั่งด้านที่เราแกะนะคะ เสียบเข้าไป อย่างนี้ ให้ลงล็อกนะคะ หาล็อกมันให้เจอ เสร็จแล้วเราก็ ดันล็อกแบบนี้ ชึบเข้าล็อก ปิดฝาครอบให้เหมือนเดิม แนบกระจกมาก เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะคะ ว่าจะปัดได้หมดจดแล้วก็มีเสียงไหม ปัดเรียบเงียบจริงต้อง SAITAMA